ว้าย ทุกคน Pinja เจอดอกแรก นี่ เห็ดผึ้งหวาน ดอกแรกของปี 2023 ค่ะ ว้าว เห็ดผึ้งพี่น้อง สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ก็มาป่าแต่เช้าเลย ตอนนี้เป็นเวลา 7 โมงเช้าเลยนะ หน้าตาสดอีกเหมือนเดิมจ้ะ เพราะว่าวันนี้ Pinja เข้างานบ่าย และมีลูกค้าจะสั่งเห็ดนะคะ ก็เลยรีบมาเก็บ จะถึงไหม 2 กิโล ลูกค้าสั่ง 2 กิโลทุกคน 2 กิโลคือก็มานะคะ Pinja ขายที่กิโลละ 15 ยูโร แต่คนอื่นเขาขาย 20 เสียงบอกนะ Pinja ขาย 15 เขาสั่งมา 2 กิโล วันนี้ไม่รู้เราจะได้กันหรือเปล่า ทุกคนเอ้ย อุ้ย ได้ยินเสียงนกร้องไหม นี่ จะเหลือเหรอทุกคน อุ้ย เสียงนกร้อง นกอันนี้ทำไมน่ากลัวนี่ เห็นไหม เห็นไหมทุกคน กำลังงอก เอาได้เลยจ้า นี่ กลุ่มแรกค่ะทุกคน <laughs> ยังไม่โตเท่าไหร่เลยนะคะ แต่ว่าเอาค่ะ โอ้ นี่ เจอแล้วหนึ่งดอก มีไหม นี่ไง อีกหนึ่งดอก สองดอก อุ้ย นั่นอีก นั่นอีก นี่ ต้นไม้บังกล้อง อันนั้นคือไม่สวย นี่ทุกคน นี่อีก เฮ้ย เอาไม้ออก นี่ โอ๊ย อันนี้เล็กไป นี่ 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 โอ้โห อุ๊ย อันนี้ไม่สวย แต่เอา อันนี้มัน โอ้โห มุ่นไอ้เงี้ยเลย โอ้ย กำลังเกิดเลย กำลังเกิด ยังเล็กอยู่ค่ะทุกคน เนี่ย ปล่อยให้มันโตก่อนเนาะ อันนี้เอาอันขาใหญ่ๆ นะคะ ขาใหญ่ๆ ค่อยเอาเนาะ อู้ ขาใหญ่มาก อันนี้กำลังเกิดเลยอะ นี่ถ้าเกิดฝนมานะ แป๊บเดียวอะ วันเดียวนะ โตเลยนะคะทุกคน อุ้ย ตรงนี้ดูดิ แต่มันยังเล็กอยู่ค่ะ ไม่เอานะ ไปดูข้างใน ป่าแต่เช้า เข้าป่าแต่เช้า โอ้โห สวยมาก โอ้โห นี่ พอดีเลย ตัดขาทีหลัง กำลังหวาน โอ้ย กำลังเกิดเพียบเลย โอ้ย ยุงเยอะมาก ยุงเยอะมากทุกคน Pinja จะไปตัดขาที่บ้านนะ เพราะยุงเยอะเนาะ ดอกนี้เหมือนมีใครเดินเตะไหม นี่อีกนะคะ อื้อหือ ดูใต้หญ้า ขาอย่างยาว โอ้โห ยังเล็กอยู่เลย สองดอกเนี่ย ว้าย ทุกคน Pinja เจอดอกแรก นี่ เห็ดผึ้งหวาน ดอกแรกของปี 2023 ค่ะ ว้าว เห็ดผึ้งพี่น้อง ดอกแรกเลยอะ ป๊าดทิโธ ว้าย แสดงว่าเริ่มออกแล้วทุกคน ไปๆๆ Pinja สิฟ้าวตัดขาก่อนเด้อมัน โอ้ย ขาเน่าพี่น้อง เห็นบ่นี่ ที่ว่าต้องตัดขา เพราะว่าจั่งเทื่อมีหนอนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เน่าหลายบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ คือเน่าคักแท้ว่า บัดนี้เฮาสิได้กินบ่คะ อุ้ย เอ้า อันนี้ได้กินแต่หัวจ้ะ <laughs> งึดหลาย โอ้ย ยุงเยอะมากทุกคน ฉีดยากันยุงหลายรอบแล้ว เอ้า นั่นดิ สีเหลืองๆ แม่นบ่ล่ะ ว้าย แม่น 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 แม่นเลยทีเดียว นี่ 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 ดอกน้อยก็เอา <laughs> โอ้ บ่ใหญ่จักเทื่อเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ดอกหนึ่ง ป๊าด เห็ดเหลืองตัวนั้น โอ้ย สิข้ามลงน้ำไปจังใดบัดนี้ โอ้โห งอกพอเป็นเห็ดนางฟ้าเนาะ เออ งอกคือเห็ดนางฟ้าเลย อู้ พะนะ โอ้ย น้อยโพดอันนี้ นี่ป่าในป่า แต่เช้าโพด ได้จักหน่อยแล้ว อันนี้แห้ง โอ้ ยังน้อยอยู่เนาะ เออ เอายาถมไปคืน ดู แบบนี้เลยที่ต้องการ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวไปตัดขาที่บ้าน ดูเหมือนไม่มีเห็ดใช่ไหมคะ นี่ไง จ๊ะเอ๋ นี่ ขาใหญ่ซะด้วย นี่ก็มองเผินๆ คือไม่เจอ นี่ดูดีๆ ก็มีจ้า นู่นอีกหนึ่งดอก นี่อีกหนึ่งดอก ว้าว โอ้โห จ๊ะเอ๋ สวยด้วยนะ นี่นะคะ ตัดขาที่บ้าน โอ้โห หักแล้ว อุ๊ย อ๋อ ติดกัน น้องติดกัน โอ้ อันนี้ดอกเล็ก แต่ก็พอได้อยู่นะคะ เจอแล้ว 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 นี่ โอ้ มีดอกเดียวเอง นี่ โอ้โห กำลังออก อุ๊ ตกแล้ว ตกน้ำแล้ว นี่ โอ้โห ยังเด็กอยู่ อุ๊ย เอ้า หักเฉยเลย นึกว่าไม่ใช่เห็ด ดู อุ้ย ขาใหญ่ อันนี้ยังเด็กอยู่ เอาไว้ก่อน ดอกเดียวก็เอา ทุกคนดูกระต่ายนะ ไปแล้วว่า เห็นไหม เอาทุกคนดูนะ ที่ Pinja ได้วันนี้เนาะ เช้านี้ 1 ชั่วโมงนะทุกคน 1 ชั่วโมงนะคะ เต็มๆ เพราะว่ามาได้แค่นี้ ต้องไปอาบน้ำทำกับข้าวอีกนะคะทุกคน นี่แหละ 1 ชั่วโมง ไม่ถึง 2 กิโลเด้อจ้ะ อันนี้ก็จะประมาณ <laughs> คิดว่า 1 กิโลค่ะ 1 กิโลนี่แหละอะ ไม่ถึง 2 ก็ยังไม่ได้ขายนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่นะคะ วันพรุ่งนี้ก็หยุดงานค่ะ ขาอ้วนๆ เลย ทุกคน คลิปนี้ Pinja ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Pinja ด้วยนะคะ เนี่ยว่าจะเก็บเห็ดไปขาย 2 กิโล ไม่ได้ เห็ดไม่ค่อยมีเลยค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเหมือนฝนจะตกเยอะนะ แต่ทุกคน คนเก็บเห็ดก็เยอะเหมือนกันนะ เอ้ย แล้วเราไม่ค่อยจะว่างเท่าไหร่ไง เราทำงานเราปลีกตัวมาได้แค่เนี้ยเนาะ นี่แหละ 1 ชั่วโมงของเราก็ได้ 1 กิโลค่ะทุกคน ถ้าได้ 2 กิโลก็จะได้ขายเนาะ แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าอันนี้ก็ไม่ได้นัดลูกค้าไว้ว่าจะต้องมาเอาวันนี้พรุ่งนี้นะคะ ก็นัดเขาไว้แบบคือได้เมื่อไหร่ถึงจะเอาไปให้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เอาไปให้นะ เขามารับค่ะ ค่อยให้เขามารับที่บ้านเนาะ นั่นแหละก็ได้ 1 กิโล ก็เดี๋ยวแช่ตู้เย็นไว้ แล้วก็ไปเก็บเพิ่มอีก 1 กิโลค่ะ แต่ตอนนี้คือไม่ว่างแล้วค่ะ จะต้องไปทำงานเนาะ 1 ชั่วโมงผ่านไปของเรานะคะ ทำวันหนึ่งให้มีค่าเด้อทุกคนเด้อนะคะ เข้างานบ่ายเช้าก็มา แต่ถ้าเกิดเลิกงานไว ตอนเย็นก็มาอยู่ดีค่ะ ไม่มีอะไรหยุดเราได้เลยนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย ไปทำงานต่อ ดู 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 โอ้โห กระต่ายกระโดด อู้ อู้